สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลําเพลิน OFFiCIAL นะคะ ตอนนี้ก็
เนื้อ2 โล
ยังอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อยู่ที่วัดลาดปลาดุกนะคะ จังหวัดนนทบุรีนะคะ เมื่อสักครู่นะคะที่ไลฟ์สดไป แล้วมีสัญญาณมันขัดข้องนะคะ ก็เลยได้มาอัดคลิปแทนนะคะ ต้องขออภัย
เมียมาเป็นมอเตอร์ไซค์เลย
FC น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พี่ปัญปัญด้วยนะคะ ที่ตั้ง
อ้าวหลานรักให้นี่หมอนอิงหมอนอิงเอารางวัลไปก่อน
หน้าตั้งตารอนะคะ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ
หลานรักหลานรักอุ๋งอิ๋งหลานรัก อ้าวหลานรักอันนี้ก็มาอีกเนี่ย โอ้ดูจนพูดภาษาอีสานได้แล้ว มาจับมือหมาหน่อยจับหมาหน่อยให้พ่อใหญ่มันหมาหน่อยนะ ถ่ายรูปนะให้พ่อใหญ่ไหนไหนกล้องอยู่ไหนอ่ะ ถ่ายรูปให้พ่อใหญ่หน่อย โอ
โอ้ยรัก้มากรักมาก
ย รักมากรักมากดูตั้งแต่วันแรกมาเลยมากับแม่หลังห้าน
รักมากเลย รักกว่าลูกด้วยลูกไม่รักด้วยรัก
ดูทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ทำอะไร
ดูมากี่ปี2 ปีไม่เคยดูเลยไม่มีโชคกับเขาเลย
อ๋อพ่อใหญ่ดูเฉยๆนะ
ขอบคุณค่ะ
งวดนี้นะเห็นไหม จับมือหมาหน่อยนี่ลูกสาวให้ลูกสาวพามาขับมอเตอร์ไซค์พามาเนี่ย ห่างจากบ้านนี่20 กิโล
รักมากรักมาก
FC พลังเงียบนนทบุรี แต่อยู่บางกรวย
รักมาก
นี่แม่บี
ดีใจเนี่ย ความฝันของพ่อความฝันความฝันของพ่อ
ดีลูกบุญรักษา
ได้มาเจออุ๋งอิ๋ง ความฝัน
หาผู้บ่าวดีกี่แล้ว
ดีใจ
แม่ก็ดูทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้าน โทรศัพท์2 เครื่อง
อยากได้ลูก
เพลงใหม่ออกเมื่อไหร่บอกเลยสวัสดีครับพี่ กดอย่างเดียว
ลูกเคยหรือลูกไพ่
อุ๋งอิ๋งพ่อใหญ่ถูกวันที่หนึ่งจะให้ล้านหนึ่งนะ อุ๋งอิ๋งจับมืออีกทีเดี๋ยวพ่อใหญ่ถูกวันที่หนึ่งให้ล้านหนึ่งเลย
ลูกยังไม่ให้เลย
พ่อการชัยก็ยังให้ไม่ได้พ่อใหญ่หลอดก็ยังให้ไม่ได้เนี่ย พ่อใหญ่หลอด
ลูกยังไม่ให้เลย
ไม่ลูกไม่ให้
ลูกไม่ให้ให้ของถ่ายรูปคู่หน่อย พ่อถ่ายด้วยอีกคนหนึ่งไหม
มาเอาโอเค
พ่อรักน้องมากเลย
เราเป็นพ่อใหญ่แล้วอายุ67แล้วเกิดมาไม่เคยดูหมอลำดูหญิงคนเดียว ดูจนพูดภาษาอีสานได้แล้ว
บ้านเขาเอิ้นพ่อใหญ่ติเนาะ
พ่อใหญ่แล้ว แล้วโทรศัพท์พ่ออยู่ไหนฮะ ยอดเลยครับขับมอเตอร์ไซค์มาเลยครับ พวกมาตาไม่ดีตาข้างขวาต้องไปทำใหม่ต้อกระจกข้างซ้ายทำมาแล้ว มอเตอร์ไซค์มา20 โลครับยอดครับผม
ก็หลงไปแล้วไงเลยไปแล้ว
ตั้งแต่ตัว
ขอบคุณปิดเลยนะครับ 119 บาท 3 วัน 333 บาท สิเหมา6 มื้อเลยก็ได้ครับ
แก้มไปเอามาจากไหนน่ะ
ยิ้มแล้วนั่นน่ะยิ้มแล้วบ่ยิ้มแล้วบ่ ยิ้มแล้วเหรอลูกยิ้มแล้วเหรอ
ยังเสือ
จับให้พ่อหน่อยมา
กล้องอยู่ไหนครับ
ครับผม
เราก็ไม่เคยมีลูก
เดี๋ยวพี่พี ไม่เคยมีลูก
ไม่
ไอคิว ไอคิวของใคร
ถ้าเป็นเองจี้แต่ว่าไปอย่างเราไม่เคยมีลูก
ผู้เดียว
เออเองจี้เราไม่เคยมีลูก
แล้วคลอดก่อนนั้นนี่ลูกที่ไหนอ่ะ
ลูกเหลือง
ลูกเหลือง
เอา ใส่หอมได้แล้ว
จอแดง จอแดง
เดี๋ยวเวลานี่ยังไม่ชัวร์ครับต้องรอถามดูกัน ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ตีหนึ่งครับผม
น่าจะ
โอ้ยยาตี
ถ้ามันดึกกว่านี้มันจะสว่าง
พี่หมอนถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
หมอนถ่ายรูปหน่อยหมอน
แม่ด้านนี้เลยนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จขออนุญาตพ่อแม่
เดี๋ยวเราไปเช็ค sound
โอ้ยเพื่อนอะไรเพื่อนให้ไปจ่ายบัตร
ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เคลียร์ขายบัตรแป๊บ
หนูยังอยู่หมองนี้คือเก่าอยู่จ้ะเขามาเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวขอเคลียร์คนมาครับ
ขออนุญาตซื้อบัตรก่อนนะคะ ขออนุญาตท่านใดที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่
ที่ยังไม่มี ตอนนี้เริ่มเขาบอกขายบัตรแล้วใกล้บ้านเลย เดี๋ยวไป โอเคครับผม
เป็นอะไรที่แบบดีมาก
แบบนี้ที่หมองนี่ สะดวกสบาย เอา มีของกินก็ให้กินป่ะ ป้า มีการว่าบ่ทันได้ล่างว่า
ไม่ก็คือ
คิดเบิ่งเอา คิดเบิ่งเอา
ก็คือว่าไม่อยากให้เจบีกินกลัวเจบีอ้วน
ผลไม้
มันเป็นผลไม้ค่ะไม่อ้วนค่ะ
มันติดข้อด้วยนะ
พอมากินแล้ว
แล้วแต่
เอาสากไหมที่เด็ก
อร่อยมาก อร่อย
มันไม่มีผล
ไม่มีผลไม่มีผลเพราะว่าเขาโทรมาแล้วเมื่อกี้
เขามาอย่างไร
เขามาจากหัวโบน
โอ้ยใช่อันเดียวกันกับที่ไป
ไปนั่งไม่ใช่
อันเดียวกัน
รอบตัว
อะไรนะ
ไปนั่งนู่น
อะไรนะใครสมัย
โอ้ยจะใช้ที่ประจำคนไรโซนแม็ก
องุ่นนี่อย่างเนาะองุ่นเคียวใครคัดสมัยอลิสเอา
อลิสกินด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวนี้กินราคาคอ
ให้น้องกินนะ
เดี๋ยวจับมือเลย เนี่ยแหละ แม่อย่านั่งค่ะแม่แม่อย่านั่งค่ะ
จ้า
อาเชิญออกข้างนอกก็เด้อครับป๋ามันจะขายตั๋วแล้ว ครับ
ตัวก่อนนะคะ
ขออนุญาตขายตั๋วก่อนนะครับ อุ๋งอิ๋งเชิญข้างนอกก่อนนะครับ
อุ้ยแล้วใครจะลง
เอาเหรอ
จะซื้อตั๋วมาดูตัวเองนะ
ไม่ได้ซื้อเนาะเออลืมไป
การใช้นั่นแหละเพราะเป็นหมอลำแล้ว
เอาแล้ว
ใช้ต้องไปซื้อ
เอาแล้ว
เออนะ
เอาแล้ว
ขอตังค์หน่อย
ใช้ต้องไปซื้อเพราะใช้เป็นหมอลำแล้ว
ขอตังค์หน่อยไม่มีตังค์
แม่บีเพิ่นเป็นเจ้าของเครื่องเสียงเด้เพิ่นบ่ได้ซื้อเด้
ฮะ
แล้วก็เป็นลูกให้แม่บีล่ะ
โอ้โห อีตอแหล โอ้โห มึงนี่หากินทางลัดเลยเนาะ
คุณจะมาเปิด
กูอยู่กับเจ๊บีกูเป็นขี้ข้าเขาดิ
เฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าเฮ็ดหยัง
ฮะ ยกเครื่องเสียงไปขาย
กินองุ่น องุ่นอะไรวะแคทสมัยอะไรนะ
แซ่บ
ค่ะสำหรับ
นี่เหลือใครแน่
ไม่มีแล้วค่ะนี่มีแค่เราแล้ว
ฝาก
หน้านะคะ
ด้วย
มีคนเอาเสื้อ